สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ กำอาหนิง <laughs> จบแบบเท่ๆเลย หัวมันสิจมมาเฮ็ดหยัง
อันผู้มาจุ่มเข้ามาเลย
<laughs> โอ้สลิงไหม ขนสลิงมาให้เสียนิงครับ นะ นาผู้จัดการ
ให้ก่อน นะก่อน
ผู้จัดการ คือว่าเยอะ
บ่คือดอกเดี๋ยว
ฮะ
ว่าบ่คือดอก
คนมาเคยแทงหูบ่พอ
ยังว่าอยู่
อู้เขาแล้วเขาแล้วพี่เขาแล้ว
เขาว่ามันเคยอยู่ลำโคน
เออ พี่เป่ง ขึ้นวะนี่มาขึ้นวะ เขาว่าบ่ขึ้นดอกสามมือพุ่นแหละ ปูนแห่งข้านี่แหละ
เอาไมโครไหม
เออไม่โคมา อาร์ต
ยาง
สิจุมัน
ไถมาสองสามคันกันเลย
ฮะ ขึ้นบ่เว้ย ลุ้นไปพร้อมกันครับ จมล้อหน้า
หลัง
โอ้เกือบร่วงแล้วครับ นิ่งหักรอเดี๋ยวบ่ โอ้ เหม็นยางเหรอ อย่าร่วงเลยเหม็นเลยเนี่ย เดี๋ยววะ ฮะ บ่นะบ่น่าสิเกี่ยวยาวและกำลังดี เอาไงท่าน ไม่โคเลยวะ
ไม่โคไม่มีอะไรย้าย
ไม่มีอะไรย้าย งานเข้าครับ เจ้าดูมิริเตอร์ ของสุรินทร์สมบูรณ์ดีครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ยังไงท่าน
มันไม่มีที่ยืนเลย มันไม่มีดินอ่ะ มันเป็น
ทรายใช่ไหม
เฉียง
มันไม่มีกำลังหรอถามว่า ถ้าลากไกลๆแล้วกำลังดีเนาะ แต่ถ้ามันร้อนฝั่งนี้ถ้าล้อฝั่งนี้ร่วงลงไปอีกจบเลยนะนี่ ดีไม่ดียางแตก กันชนเกือบแล้วครับ หักล้อมาไม่ได้บ่
นี่ถ้ามันยืนข้างล่างอ่ะมันรถไถมันยืนข้างล่าง
ตรงไหน
นี่มันไอ้สองข้าง มันจะฟรีข้างหนึ่ง
อ๋อแต่ลงมาข้างล่างมันติดเหล็กเนาะ อันตรายครับ
มันได้อยู่นะเอาแบบออกใช่ไหม
ลองดูอะ ลุงเรามาเอาแบบบอกหน่อยลุง เรื่องไหน เอาแบบออกกันเนาะนี่เอาแต่ฟังพูดกันได้บอกรถไถลากนะ
เอาแบบออกก่อน มันไม่มีที่ตะกุย
อู้แต่ถ้าลากถ้ามันตะกุยมาฝั่งเหล็กก็อันตรายเหมือนกันได้กลัวรถไถยางรั่ว อ๋อนี่มันฟรีฝั่งนี้บ่
นี่แต่ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่ฟรี
บ่
ฟรีข้างเดียว
ตอนนี้ผู้จัดการกำลังวางแผนนะ
ยอมแล้ว
เสียปิง ชายโสด หนึ่งรายตอนนี้กำลังคลุมคลั่งครับ <laughs> โอ้ยไม่หมูเด้อพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังใดล่ะบัดเนี้ย ระวังเหล็กเด้อ เอาเลย เปนตีเหล็กลงดีไหม ตีเหล็กให้มันกลมลงดีป่ะลุง ระวังเด้อ ระวังเหล็กระวังมันตะกุยมาฝั่งนี้เด้อเบงเหล็กเด้อ ยางรั่วเลยนะ
ไม่เป็นไรช่างเขียวอยู่ตรงนี้
เออนะเอางั้นก็ได้จัดไป
มีงานทำอีกนะ
เออนะ ชอบแต่แบบนั้นเองนะ ให้หนิงมันหักล้อมานี่ไม่ได้หรอ ผมว่างานนี้ถึงแมคโครแน่นอนนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วเพราะว่าล้อหน้าซ้ายกับหลังซ้ายนี่มิดเลยครับ ปัญหาคือเทรลเลอร์ย้ายไม่อยู่ มีแต่เหล็กเลยครับ เพิ่งจะลงปูนได้นิดเดียว เต็มกล่อง เอาไง ท่าน เอาไง
สู้ต่อไป นะ
ยังไงสู้ใคร โอ้รั้วก็รั้ว งานเข่าพี่น้องงานเข่า
งานเข้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อ เจอเจ้าที่บ่ โอ้ล้อหน้า บินเลยครับ ตอนนี้โดนถังน้ำมันนะครับ เอาไงล่ะ มันค้ำแล้วนะ เอาไงเบงมันค้ำแล้ว มันค้างถังน้ำมันทำไง ไม่โคเนาะ เทปูนใส่ถุงก่อนไหม ถุง
เฮ้ยทิ้งไว้งั้นเลย
ให้มันแห้งเนาะเคาะเอา
มันแห้งเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันขึ้นเองแหละ
ใส่ถุงปุ๋ยก่อนได้สัก40ถุง
ไม่ปล่อยให้มันแห้งอยู่นั่นเลยค่อยแยกเอา
เอางั้นเลยบ่
ได้3 วัน 4 วันนะแยกเอา
คิดว่าง่ายเหรอ โอ้โหเหนื่อยเลย ตอนนี้ก็เหล็กออกจากถังครับ ไปจะได้หัวหน้า
มันติดลมครับ
ติดลมบ่ โอ้
ทางโคก
ฮะ
ติดโคก
ติดโคก แห่ปดมาซอยปะ
โอ้โหนั่นกำลังใจดีเลย
เอ้ย มีแต่อุปสรรคเถอะเนาะ ขุดต่อไป มันติดแล้วนะนี่เนาะ
ติดนอนนาล้อหลังหนึ่งแล้วลงตามเนาะ
บ่ โอ้ พอ <laughs> ชิวๆโอ้ บนสิคืนไหม เรียบร้อย มัน รถไถมีกำลังเนาะ แต่ก่อนรถไถยืนข้างบนเนาะ เอาไม่ใช่ยางรั่ววะนั่น ไม่ใช่ยางรั่ววะ ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งพูดสิ
โอ้ พระเอกครับ
70 บ้าพลังเห็นไหม
ฮะ
70 บ้าพลัง
ลากไปเลยลากไปอย่างนี้แหละ ลากกลับบ้านเลย
ไว้หลังคาอย่างนี้เลยป่ะ
เออ
โอ้สลิงนี่ก็ตั้ง
เรียบร้อยครับ มีกำลังครับรถไถยืนข้างล่าง
เปลี่ยนไปรถเลย
คลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ตอนเวลาปิดประจำเนี่ย